เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เงินดิจิทัลนี้จะอยู่ในมือถือของทุกคน
ว่าควรที่จะ เจาะจงมากขึ้นนะครับบางภาคส่วนที่ไม่เดือดร้อนก็อาจจะไม่ต้องรับ
และสามารถใช้จ่ายได้สะดวก
เผอิญนะครับ ระบบงบประมาณเนี่ยของปีนี้ มันล่าช้าไปแล้ว
ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไป
การได้รับโอกาสขึ้นมาบริหารประเทศของเศรษฐาทวีสินในตำแหน่งนายกและรัฐมนตรีคลังกำลังมีโจทย์ใหญ่ต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศผ่านนโยบายอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบซึ่งเป็นเดิมพันของพรรคเพื่อไทยต่อการกอบกู้ความนิยมให้กลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาหลักเกณฑ์เงื่อนไขการแจกที่มาจากโจทย์หินว่าเมื่อถึงคราวต้องลงมือทำจริงกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเพราะทุกขั้นตอนกลับไม่ง่ายเหมือนที่เคยหาเสียงไว้เมื่อข้อท้วงติงถูกกดดันไปที่รัฐบาลมากมายทั้งที่มาของแหล่งเงินหรือจะเริ่มเดินหน้าโครงการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่ที่สำคัญขีดเส้นไปที่คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเงินจะเป็นคนกลุ่มไหนเพื่อให้การจ่ายงบประมาณของประเทศครั้งนี้คุ้มค่าที่สุดแต่ฝั่งเศรษฐาก็รับฟังเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในหลายประเด็นจึงมีการนัดชี้แจงรายละเอียดนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยในวันที่ สิบ พฤศจิกายนซึ่งต้องจับตาดูว่าจากข้อท้วงติงจากหลายฝ่ายที่สะท้อนออกมานั้นจะมีข้อสรุปจากรัฐบาลอย่างไรส่วนแรงกดดันของรัฐบาลอีกด้านก็หนีไม่พ้นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีออกคำสั่งให้ปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศในฐานะประธานกรรมการข้าราชการพลเรือนดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ในการขึ้นเงินเดือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐคู่ขนานกับนโยบายเพื่อไทยในการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเฟสแรก สี่ร้อย บาทให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นบันไดก้าวสู่เป้าหมาย หกร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเห็นว่าทั้งนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตและการขึ้นเงินเดือนข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงการผลักดันค่าแรงขั้นต่ำล้วนมีผลไปถึงกลุ่มคนใหญ่ของประเทศถึงแม้คนในรัฐบาลยืนยันตลอดว่าไม่ใช่นโยบายประชานิยมแต่มีความจำเป็นที่ประเทศต้องเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เป็นที่มาของการวางเป้าหมายเพื่อสร้างผลงานให้เร็วที่สุดของรัฐบาลเศรษฐาท่ามกลางการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ที่ชื่อแพทองธารชินวัตรจะมีผลไปถึงเก้าอี้ของเศรษฐาหรือไม่ ขณะเดียวกันการบริหารงานภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยในยุคนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นคู่ต่อสู้สำคัญในการช่วงชิงความนิยมทางการเมืองไม่ต่างกับการต่อสู้กับพรรคก้าวไกลซึ่งมีเป้าหมายการเป็นรัฐบาลครั้งแรกภายหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะถึงนาทีนี้คนในพรรคเพื่อไทยบางส่วนก็ประเมินไปที่จุดแข็งของพรรคก้าวไกลต่อการประกาศนโยบายสำคัญในการแก้ไขปัญหาของประเทศเมื่อเทียบกับจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยต่อการสูญเสียคะแนนความนิยมภายหลังต้องจับมือตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก่อนผลักดันชื่อเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จดังนั้นผลงานรัฐบาลเศรษฐาจะเป็นบทพิสูจน์ความนิยมของพรรคเพื่อไทยที่จะต่อยอดไปถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปว่าจะเรียกความศรัทธาทางการเมืองให้กลับมาได้แค่ไหนกับเดิมพันที่แพทองธารชินวัตรต้องมาถือธงนำทัพอย่างเต็มตัว